ครับพี่น้องเมื่อนี้เพื่อนฟิเลียนะครับ ผมจากงานมาเกิดให้น้องซีแกมแล้วก็ก้องวายุนะครับที่โรงแรมบีบีเรือการ์เด้นขอนแก่นนะครับ พี่น้องบรรยากาศสุดสวยบัตรลั่งสรรงานขึ้นมาอลังการแห้งพี่น้องเมื่อนี้เนี่ยอยากแนวกินอู้ยเพียบความตอนนี้แขกกำลังมาเพื่อนๆในวงเพื่อนๆในไข่กำลังมา เอฟ ซี ในแบบ เอฟ ซี แบบว่าใกล้ชิดสนิทสมก็จะมาร่วมงานด้วยนะครับ ผมจะไปดูบรรยากาศกันว่าเป็นไงบ้างจัดให้แบบบอกเลยว่าเต็มที่ แบบ หรูหราไฮโซ สมเกียรติศิลปินโตเกียวมิวสิกอันนี้กตากล้องบาวบาวพูดให้แต่ว่า
บ่แม่น
เอา
น้องพอใจ
สนใจย้ายบริษัทไหม
น้องพอใจ
เขาให้ค่าตัวคูณสองนะบริษัทโตเกียวไลฟ์สตรีมสตูดิโออ่ะ เขาให้ค่าตัวคูณสองจากที่เดิม
ได้เดือนละ
อันในเบื้องหนาวดู น่าสนใจมาก
ยูวีได้เดือนละสี่หมื่นครับ
ฮะ
ยูนี่ได้เดือนละสี่หมื่น
เขาให้หกหมื่นผลโตเกียวอะไรล่ะ
เอาคูณสองต้องแปดหมื่นได้ได้ว่า
หกหมื่นกีบเด้ หกหมื่นกีบเด้
มันมันขึ้นบางเรื่องนี่ครับเป็นแปดหมื่นอยู่นี่
เอามึงให้มังกรละนะ อันนี้ก็บรรยากาศในงานนะครับ พี่น้องแขกเรือก็ครอบครัวน้องซีแกมครอบครัวของก้อง วายุนะครับ ผมจัดหนักจัดเต็ม อันนี้ครับ เจ้าของวันเกิด เจ้าของวันเกิดชุด ชุดสีชุดสัน อุ้มลิงมาใส่นี่ ลิงอุ้มลิงเตี๋ย
ลิงอุ้มลิงครับ
ลิงอุ้มลิงอันนี้น้องอันน้องอะไรอ่ะ
น้องอะไรครับ
น้องอะไรครับ
น้องก้าวครับ
น้องเก้า
ก้าว
ลูกชายคนใหญ่คนไหน
ก้าวคนใหญ่
น้องเก้าน้องเก้า น้องอีกคนอะไรล่ะ
อีกคนหนึ่งมาให้ลงมาครับกำลังลงมาจังหน่อย
บ้า เจ้าของวันเกิดคนแรกคนที่สองน้องซีเกมห้องน้ำอยู่หรอเดี๋ยวพาดูบรรยากาศกันนะครับผมกับงานวันนี้ Happy Birthday ศิลปินค่ายโตเกียวมิวสิกมีน้องซีแกรมน้อง ก้องวายุนะครับผม ครอบครัวน้องซีแกรมทางนู้นฝั่งนี้ก็เป็น แม่แม่ของบ้าน ทุกบ้าน
สวัสดี
อันนี้ตั้งแต่ตั้งแต่งานบวชครูชินจังยังไม่กลับเลย ตอนนี้รอศึกพระชินจังถึงจะกลับ เอาวังซี่ บอกตัวเราเราขายบ้านอยู่ขอนแก่นอยู่ดิ มาอยู่นี่ซะ มาเป็นมาดูแล
พระชินจังว่ะ
แต่ละพระถาพระศึกอยู่พี่น้องพระบางศึกเจ้าเทีย เขาก็เป็นศิลปินโตเกียวน้องๆแดนเซอร์นักร้องแม่ยังนี่หมูเด้งสามตัวนี้ผู้ชายชุดสีเหลือง
เบิงหมูเด้งหมูเด้งสามตัวนะ ใช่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  คักเนาะ
อาหารกำลังลงพี่น้องอาหารอาหารกำลังลง
ว่าว่ามีไล่กลุ่มบ่ครับสามคนนี่
อาหารกำลังลง ว้าว ว้าว
มาท่องท่องเลยบ้านนี้
ว้าวบุฟเฟ่
กำลังกำลัง
หรูหราไฮโซ อันนี้อะไรนี่ เมนูแรกอะไรนี่
อันนี้เป็นกล้องจ้ะเป็นโป๊แตกค่ะ
โป๊แตก
ใช่แล้ว
ใครอยากโป๊แตกให้มากินต้มโป๊แตก เอออันนี้ก็บรรยากาศภายในนะครับ ภายในต่างๆสถานที่ของโรงแรมทีวี
อ่าไลฟ์ไลฟ์กี่ทุ่มนะบอลไลฟ์กี่ทุ่มนะ
จะได้แล้วนี่
ไม่กลุ่มปิดไหม
บรรยากาศ
ประมาณสามมั้ง
สาม
เพราะมันมันมัน
เป็นศิลปินครับตัวศิลปินอันนั้นว่าเป็นศิลปินนะอันนี้พนักงานพนักงานโตเกียวครับผมวันนี้ก็ยังเป็นมาน้องซีแกมครับผมเจอกันในกลุ่มครับพี่น้องวันนี้ครับโอเคครับ